ท่าไหร่ ความรับผิดชอบที่พูดออกไป ไม่ต้องไปโทษว่ากัมพูชาแอบอัดคลิปแล้วไปเรียกทูตกัมพูชามาประท้วง ไปเรียกทูตกัมพูชามาประท้วงที่ทำเนียบบอกว่าเป็นการเสียมารยาททางการทูตที่มาอัดคลิปสนทนา นี่ก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวเพราะว่ากระแสโจมตีนายกที่ไปพูดครั้งนั้นกลายเป็นว่าไปเรียกทูตกัมพูชามาประท้วงว่าประท้วง แล้วทำไมกรณีที่ทหารกัมพูชาลุกข้ามประเทศมาลุกกินแดนมายังเมืองไทยข้ามมาที่ช่องบกขึ้นมาร้องเพลงชาติที่ตาเมืองพล
ทดสอบเสียงทดสอบเสียง
ทำไมมึงไม่เรียกทูตกัมพูชามาประท้วง พอเรื่องของประเทศ ไม่เรียกมาประท้วง แต่ยอมอ่อนข้อให้เขา เหตุเกิดที่ช่องบก ทหารประทะการกัมพูชายิงใส่ของทหารของไทยก่อน
สวัสดีคุณผู้ชมเพจ ThaiNews ทุกท่านนะผู้ชมครับ ขณะนี้นะผู้ชมเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับยังคงติดตามความคืบหน้ากันอยู่
ตื่นเช้าขึ้นมา ทหารกัมพูชาเสียชีวิต รัฐบาลกัมพูชาทำหนังสือประท้วงรัฐบาลไทย
บริเวณหน้า ทำเนียบรัฐบาลนะครับหรือบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ซึ่ง
บอกว่า รัฐบาลไทยทหารไทยข้ามแดนไปยังกัมพูชา
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางกลุ่มคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศนะครับหรือคบท.
แต่ประเทศไทยไม่ทำหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ
ได้มีการเรียกว่านัดชุมนุมกันในวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่ผ่านมา
พอเรื่องอธิปไตยของประเทศ แพทองธารกลับนิ่งเฉย
หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ
พอ มีคลิปของตัวเองหลุดออกมากลับไปเรียกทูตจากกัมพูชามาประท้วงนั่นแสดงว่าคุณรักสถานะการเป็นนายกมากกว่ารักความเป็นประเทศไทยใช่ไม่ใช่
ทาง นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องบอกว่ามีคลิปหลุดนะครับเสียงที่ได้มีการพูดคุยกับทางสมเด็จฮุนเซนนะครับ โดยตัวของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะครับว่าคลิปเสียงดังกล่าวนั้นเป็นคลิปเสียงจริงๆโดยเป็นการพูดคุยกันเพื่อทำให้สถานการณ์บริเวณชายแดนนั้นคลี่คลายหรือเบาบางลงนั่นเองนะฮะ
คนเห็นแก่ตัวเช่นนี้จะเอาอยู่ไว้ทำไมอ่ะพี่น้อง คนเห็นแก่ตำแหน่ง
แต่ถึงยังไงก็ตามผู้ชมครับคลิปเสียงที่มีการหลุดออกมานั้นก็เรียกว่าสร้างความไม่พอใจ
เห็นแก่ตัว เห็นความมั่นคงทางตำแหน่งของตัวเองมากกว่าความมั่นคงของประเทศชาติ
ให้กับกลุ่มของบุคคลนะครับบางกลุ่ม ต้องเรียกว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายกลุ่มที่ไม่พอใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณทำทุกอย่างเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งได้
รวมถึงในวันพรุ่งนี้เองเนี่ยจากการที่ผมได้มีการตรวจสอบมานะครับพบว่า
ถึงขนาดต้องอ้อนวอนกัมพูชา อ้อนวอนฮุนเซนมาช่วยหลานหน่อยอ่ะ
ยังมีอีกหลายกลุ่มนะครับได้มีการนัดร่วมกันนะครับที่มีการชุมนุมในบริเวณ
ไม่ให้ช่วยหลานได้ไงเพราะคนไทยทั้งประเทศเขาไม่เอาแพทองธารกันแล้วไง
พื้นที่ของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งก็ต้องมารอยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับว่า
อยากให้ฮุนเซนช่วยก็ไปเป็นนายกที่กัมพูชาดีไม่ดีพี่น้องครับ
จะมีการชุมนุมกันจริงๆหรือเปล่า
ดังนั้น สิ่งที่ต้องสื่อสารกันให้ชัด
ก่อนหน้านะผู้ชมครับผมได้รับทราบข่าวมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยในวันนี้นะครับจะมีการออกมาเดินขบวนกันด้วยนะ
คุณแพทองธารไม่ต้องมาเปลี่ยนประเด็น ไม่ใช่ว่าขออภัยแล้วพี่น้องจะให้อภัย เรื่องนี้ไม่ใช่การขออภัยคำว่าขอโทษยังไม่หลุดออกจากปากคุณเลย
แต่ ก็มาทราบทีหลังว่าวันนี้เนี่ยไม่มีการเดินขบวนใดๆเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ได้มีการปิดถนน
ถึงแม้ขอโทษแล้ว ก็ใช่ว่าพี่น้องจะยกโทษให้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ตรงนี้นะครับ
คุณต้องขอโทษประเทศไทย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการปิดถนนนะครับแต่มีการแบ่งเลนเอาไว้ให้สำหรับตอนที่กลุ่มของผู้ชุมนุมได้มีการลงมาบนถนน
ขอโทษประชาชนคนไทยแล้วลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที ไม่มีแพทองธาร
แล้วก็ รถเนี่ยสามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
คนไทยก็สามารถรักษาอธิปไตยได้ดีกว่าแพทองธารอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ทางกลุ่มของ เรียกว่าผู้ที่มาร่วมชุมนุมก็ให้การปฏิบัตินะครับร่วมกันอย่างดีนะครับ
ถ้าไม่เชื่อคุณลองลาออกดูดิ ถ้าไม่เชื่อว่าลาออกจากตำแหน่งแล้วคนไทยจะรักษาอธิปไตยได้ไม่เชื่อก็ลองลาออกจาก รัฐมนตรีดูแพทองธารชินวัตร เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ ไม่ใช่คุณจะมาแถลงเหมือนเด็กยังไม่ปล่อยขวดนมได้ยังไง เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นเรื่องที่ขายขี้หน้าไปทั่วโลก เป็นเรื่องที่ทั่วโลกเขาตีข่าวไปว่า นายกรัฐมนตรีเมืองไทยโทรไปใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว เตรียมที่จะพร้อมทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อรักษาสถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีในเมืองไทยให้ได้ มันมีคำไหนบ้าง มีคำไหนที่เราได้ยินในคลิปการเจรจาที่แพทองธารเนี่ยเจรจาเพื่อบ้านเพื่อเมืองบ้าง ขึ้นต้นก็บอกว่าคุณลุงช่วยหลานหน่อย คนไทยเขาจะให้หลานเนี่ยไปเป็นนายกที่กัมพูชาแล้ว
เสียงชัดเจนไหมคุณผู้ชมครับผมไม่ได้เสียบไมค์นะถ้าเกิดเสียงไม่ชัดเจนสามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำการตรวจสอบให้
ขึ้นต้นก็เห็นแก่ตัว ขึ้นต้นก็ห่วงสถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีคำพูดไหนที่พูดเพื่อประเทศไทยเลย ไม่มีคำพูดไหนที่ต่อรองเพื่อประเทศชาติมีแต่ต่อรองเพื่อตำแหน่งของตัวเองพอคลิปหลุดออกมาก็เรียกทูตกัมพูชามาประท้วงเพื่อรักษาตำแหน่งของตัวเองอีก พี่น้องครับคนเห็นแก่ตัวเช่นนี้ มันต้องรู้เห็น กันชัดเจนให้มากขึ้นแต่วันนี้พี่น้องลงมติกัน เห็นพ้องต้องกัน สิ่งที่แพทองธารกระทำ เราไม่ควรให้มันเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่ไม่ใช่ เราจะปล่อยให้บุคคลที่ มีมลทินทางการเมืองมีมลทินระหว่างประเทศเอาความลับของประเทศ เป็นตัวแทนในการเจรจาความบ้านความเมืองได้ยังไง สมัยก่อนคนเช่นนี้ขายชาติขายแผ่นดินเช่นนี้ต้องตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร
ตอกเล็บด้วยแล้วถ่วงน้ำ
ตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเพราะเอาความลับของประเทศ ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเอาความเป็นประเทศไปเจรจาความบ้านความเมืองกับประเทศที่เป็นอริราชศัตรูกับประเทศของตัวเอง เขาบอกให้ปิดด่านก็จะปิดด่านให้เขา ห่วงใยกันเหลือเกิน ว่าประชาชนกัมพูชาจะได้รับผลกระทบโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบอธิปไตยของประเทศไทย พี่น้องที่จังหวัดอุบลครับ พรุ่งนี้ เขาจะเดินทางไปที่อุบล เขาจะไปที่ช่องบกไปพื้นที่โนแมนแลนด์นะ สงสัยจะไปเทียมทำสนามตะกร้อให้พ่อไปเตะตะกร้อที่นั่นนะ พี่น้องที่อุบลพรุ่งนี้ก็ให้การต้อนรับแพทองธารเขาอย่างสมเกียรติหน่อย รู้ไหมสมเกียรติคืออะไร
เอาน้ำทุเรียน
สมเกียรติแพทองธารตอนนี้ก็คือทรราชขายแผ่นดินไง
เอาน้ำทุเรียนต้อนรับ
ถ้าอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนเราก็จะไปที่นั่น
น้ำทุเรียน
วันนี้ได้ข่าวตอนแรกจะมาประชุมที่บ้านพิษณุโลก พอเราประกาศบอกว่าถ้าไปบ้านพิษณุโลกเราก็จะไปบ้านพิษณุโลกเช่นเดียวกัน ไม่กล้าออกจากทำเนียบรัฐบาล ขนาดเดินทางเข้าทำเนียบยังต้องแอบขบวนเข้าทำเนียบเลยกลัวพี่น้องเห็นนะ พี่น้องครับ
จับแป้งลุยไฟ
พรุ่งนี้ คณะทำงาน คณะบิ๊กเนมต่างๆที่พี่น้องคิดถึงกันเนี่ย ก็จะได้หารือกัน เพื่อเตรียมเคลื่อนทัพใหญ่ จนกว่าแพทองธารจะลาออก
จัดไป จัดไป
พรุ่งนี้ 10 โมงเช้า
เอาเลย
คณะต่างๆครูบาอาจารย์ที่พี่น้อง บอกว่าเป็นคณะบิ๊กเนมเอ่ยชื่อกันไม่หมดหรอกเพราะคนเกลียดแพทองธารทั้งประเทศเอ่ยชื่อหมดได้ไง
จัดไป
พรุ่งนี้จะได้หารือกันแล้วแถลงท่าทีต่อแพทองธาร คำขาดเดียวคือให้แพทองธารลาออกโดยทันที
ไปเลยรีบไปเลย
พรุ่งนี้ก็จะได้หารือ 10 โมงที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ พี่น้องว่างก็ไปสมทบกันที่โรงแรมรัตนโกสินทร์
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใกล้สนามหลวงกัน
ได้ค่ะ
แต่เวทีก็ยังเปิดเหมือนเดิม เราจะเปิดเวทีจนกว่าแพทองธารจะออกไป เอามันให้ชัดเอามันให้แน่นระหว่างแพทองธารกับพี่น้องนี่ใครจะอื่นกว่ากันใช่ไม่ใช่ พี่น้องก็สลับปรับเปลี่ยน ใครเหนื่อยก็เดินทางกลับบ้านพร้อมแล้วก็เดินทางกลับมา ดูซิว่าใครมันจะใจร้อนมากกว่ากัน ที่นี่ไม่ร้อนมากหรอกครับพี่น้องครับ
จัดไป
กลางคืนยุงเยอะหน่อยไม่เป็นไร มากันเยอะก็เฉลี่ยกันกัดหน่อยก็ได้ เพราะที่ผ่านมายุงบอกว่าเห็นแต่หน้าเดิมๆคนเดิมๆเบื่อเลือดพวกนี้แล้วอ่ะ ขอเลือดคนใหม่หน่อยอ่ะ วันนี้ก็ให้เลือดใหม่ก็เฉลี่ยกันเพิ่มมากขึ้น พรุ่งนี้ถ้าว่างก็ไปร่วมกัน 10 โมงเช้าที่โรงแรมรัตนโกสินทร์หลายท่านครูบาอาจารย์นักวิชาการนักเคลื่อนไหวอดีตแกนนำพันธมิตรต่างๆอดีตแกนนำกปปส.ก็จะได้หารือกันแล้วเราก็จะเปิดเวทีที่นี่ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป นะครับ ทำกิจกรรมยืนหยัดบนจุดยืนที่ให้แพทองธารรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง เรายืนยันว่าขออภัยไม่พอแล้วที่สำคัญพี่น้องก็ไม่ให้อภัยด้วยใช่ไม่ใช่ นี่ต้องเสียงพลังกันมากขนาดนี้ ต้องสื่อสารกันให้ดังมากขนาดนี้ เราจะร่วมพลังกันทุกภาคส่วนอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปตั้งแต่ต้นพูดหลายครั้งก็ต้องยืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องฝ่ายการเมืองใดฝ่ายการเมืองหนึ่งเป็นเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติเรื่องอธิปไตยของประเทศชาติ ไม่มีแพทองธารชินวัตรเราก็จะรักษาอธิปไตยของประเทศชาติได้ใช่ไม่ใช่ แล้วคนไทยพร้อมจะร่วมมือเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศ นี่เป็นคำมั่นสัญญาที่ผมคิดว่าในใจของพี่น้องประชาชนก็คิดเหมือนกันเช่นนี้ ยิ่งไม่มีแพทองธารประเทศอาจจะชนะเร็วกว่านี้ก็ได้ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเจอกันในรอบดึกอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ตั้มพิชิตชัยมงคลอีกครั้งหนึ่งครับ มีข่าวมาจากกระทรวงยุติธรรมครับผมนี่มีแต่ข่าวเลยวันนี้ กระทรวงยุติธรรมใครครับ ทวีสอดส่อง ทวีสอดส่องประกาศชัด กอดเก้าอี้ร่วมรัฐบาลต่อไม่สนใจคลิปเสียง นี่ตัวพ่อเหมือนกันอีกคนหนึ่ง เนี่ยช่วยกอดขาทักษิณแน่นๆหน่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะคุณทวีสอดส่อง ช่วยกอดให้แน่นๆนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ นะ ได้ไปพร้อมกับทักษิณ <laughs> นะ ผมว่านี่มีคนโง่ในประเทศไทยอยู่อีกนะ ฮะ ไอ้คนอื่นไม่เท่าไรทวีสอดส่องนี่โง่สุดๆ <laughs> นี่ผมแนะคุณทวีโทรไปหาคุณอนุทินหน่อยดิ โทรไปหน่อยเผื่อได้มีคำปรึกษาดีๆนะฮะ นะครับช่วงเย็น ต้องเฝ้ารอ การแถลงข่าวของพรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรคประชาธิปัตย์พรรค ชาติไทยพัฒนาผมลืมไปอีกพรรคหนึ่ง พรรคแถวแถวพะเยาแถวแถว ลืมไป ลืมได้ยังไง2 วันลืมเลย ว่าทำไมเขานั่งยิ้มอยู่ไม่พูดถึงเขาเลย นะฝากไปถึงพรรคกล้าธรรมด้วย ฝากไปถึงคุณนฤมล นามสกุลจำไม่ค่อยได้ ฝากด้วยนะครับ จะรักษาประเทศไทยหรือจะรักษาบ้านจันทร์ส่องหล้า คิดเอาเองถ้ามีจิตสำนึกคิดได้ จบด็อกเตอร์นะครับ อย่าให้คนไม่จบด็อกเตอร์ไปบอกนะครับ อย่าให้พ่อแม่พี่น้องป.4 ไปบอกนะยะ นะได้ประกาศแล้วเขาดีใจแล้ว ได้ <laughs> เอ่ยชื่อพรรคเขานะครับ ท่านต่อไปนะครับที่จะมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง นะครับก็เป็น ไม่ต้องเล่าแล้วนะเพราะเห็นหน้าแล้ว นี่ผมจะวัดนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์สมบูรณ์ทองบุราณครับ
สวัสดีครับ มี ลุงคนหนึ่ง ท่านยศพลเอก พูดจา